ดีจ้าพี่รันเองนะจ๊ะ กำลังเดินทางกลับบ้าน โอ้ยไปดูคลิปสาวน้อยแต่ละคลิปแต่ละคลิป ลงคลิปกันจ้าละวัน คลิปสาวน้อย โอ้ยปิดวงอลังการงานสร้างจ้ะ โอ้ยบัตร140 บาท FC เหมารถบัสจากกรุงเทพ100 กว่าชีวิต อีสานออนซอน โอ้โห สุดยอดมาก แล้วก็ FC ศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ ไปกันเกือบครึ่ง ครึ่งบ้านครึ่งเมืองเนี่ย <laughs> ไปที่มหาสารคาม ไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพง ไปให้กำลังใจลูกสาว ไปให้กำลังใจองค์อิง และไปให้กำลังใจน้องโจ โอ้ยพี่น้องเอ้ย อยากกลับไปเมืองไทยนะ อยากกลับไปเมืองไทย ดูนี่ก่อน ดอกโบตัน ดอกใหญ่มาก ดูสิ <laughs> โอ้โห ดอกใหญ่มากเลยนะ ดอกโบตัน โอ้โห สุดยอดมาก สวยมาก ดอกไม้ อลังการงานสร้าง ปิดวงสาวน้อย ขายอ้อปังปังพันล้าน ลูกสาวก็ ยังไม่ได้เห็นคลิปลูกสาวนะเนี่ย มาลัยล้าน โอ้ แต่ก็ไปดูคลิป ไปดูคลิปแต่ละคลิป ยังไม่ได้เข้าไปดูไลฟ์สด มีน่าจะไลฟ์สดกันเยอะอะแต่ละช่องแต่ละช่องอะ อลังการงานสร้าง นึกว่า ฝนจะตกปลอดฝน ปลอดฝนจ้ะ เพชรบ้านแพง อุ๋งอิงก็โอ้โห <laughs> ตั้งแต่หัวค่ำลูกสาว แล้วแม่เฟิร์มก็ไปเซอร์ไพรส์ลูกสาว เออ นะ ฝากไปพี่รันเนี่ย ขึ้นไลฟ์มั่งไม่ได้ขึ้นไลฟ์มั่งเพราะอะไรรู้ไหม เพราะวันนี้เป็นวันกลุ่มปิด กลุ่มปิดสาวน้อย แล้วก็วันนี้ก็คลิปสาวน้อย คลิป แบบรัวรัวๆน่ะ คลิปน้องโจ ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง พ่อแม่อุ๋งอิงลงมั่งเปล่า คลิปน้องกันชัยคือพี่รันยังไม่ได้ดูอ่ะ แต่ก็ไปดูคลิปสาวน้อยนี่แหละ ไลฟ์สด ไม่ใช่สิ ลงคลิป โอ้โห ลงคลิป แต่ละคลิปแต่ละคลิป FC ก็คงจะ เข้าไปดูคลิปกันอะ search หาไลฟ์สดยังไม่ได้เลยเนี่ย ก็รอลุ้นรอชม มาลัยล้านลูกสาวนะ คือลูกสาวเพลงชุดใหม่อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งมีโชว์ชุดใหม่ ก็น่าจะในกลุ่มปิดหรือเปล่า น่าจะเป็นกลุ่มปิดนะพี่รันว่านะ แม่รันว่าน่าจะเป็นกลุ่มปิดอะ ไงก็แม่รันทำคลิปลงคลิป ช่วย ไปเข้ามาให้กำลังใจด้วยก็แล้วกันนะ แล้วก็ช่องก็ อยากบอก FC ว่าช่องพี่รัน ไม่มีปัญหาอะไรนะ วันนี้ขึ้นไลฟ์อะ FC ที่เข้ามา account มันเปลี่ยนหมดเลย จากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษ ใครที่จะเข้ามาหาแม่รันก็ถ้าเกิดว่าอย่าตกใจ ถ้าเกิดว่า ชื่อตัวเองเปลี่ยนไป <laughs> ขนาดช่องอุ๋งอิงยืนหนึ่งแอดพี่รันนะจ๊ะยังเป็นยุพินต้าสมเลย <laughs> พี่รัน วันนี้ขึ้นสองรอบ นึกว่าใครแฮกช่องที่ไหนได้ ทุกคนบอกไม่ใช่ เกี่ยวกับ YouTube เพราะฉะนั้นเข้ามาก็อย่าตกใจนะจ๊ะ เข้ามาใครที่มีชื่อภาษาอังกฤษน่ะ โปรไฟล์มันเปลี่ยน account มันเปลี่ยนน่ะ ชื่อมันเปลี่ยนน่ะ ช่วยบอกแม่รันด้วยนะ ว่าชื่ออะไร ขนาดน้องคนเดินทางยังชื่อ <laughs> อะไรนะ สุดฟ้าเลย สุดอะไรอะ สุดขอบฟ้าหรืออะไรนี่แหละ พี่รันก็งงงนะ กรุณาเข้ามาช่องแม่รัน ถ้าเกิดแม่รันขึ้นไลฟ์อะเข้ามาถ้าเกิดว่า ชื่อตัวเองเปลี่ยนไป เป็นภาษาอังกฤษ ไม่ใช่ภาษาไทย ช่วยพิมพ์เป็นภาษาไทยให้แม่รันทราบด้วย แค่นี้เลยจ้ะไม่มีอะไรหรอก ช่องไม่มีอะไรนะคะ YouTube มันระบบของ YouTube ก็ไปให้กำลังใจลูกสาวนะ วันนี้ ก็เดี๋ยวพี่รันก็จะเข้าไป search ดูไปไล่ดูคลิป เพราะเราหาไลฟ์สดไม่เจอ แล้วก็กลุ่มปิดสาวน้อย อย่าลืมนะคะ กลุ่มปิดสาวน้อย 0619392915 ก็น่าจะเข้าไปรอกันในนี่ละลูกสาวโชว์เพลงใหม่ มีเพลงใหม่ของลูกสาวด้วย แม่รันไปฟังมาแล้วล่ะ สุดยอดมาก แล้ววันนี้ลูกสาวใส่ชุดสีอะไร ยังไม่ได้ดู ว่าสีอะไรนี่กำลังเดินกลับบ้าน เข้าไปให้กำลังใจกัน แล้วก็ ไปให้กำลังใจน้องโจ แล้วก็แม่เฟิร์น แล้วก็อีสานออนซอนเหมารถทัวร์จากกรุงเทพ โอ้ยพี่น้องเอ้ย FC มาจากไหนก็ไม่รู้ มืดฟ้ามัวดิน ฝนฟ้าไม่ตก ปลอดโปร่งจ้ะ ลูกสาวก็มีความสุข โอ้ยเดินรอบงาน แล้วก็มีรถแห่ มีรถแห่ แล้วก็ เวทีสาวน้อย อลังการงานสร้างมาก เต้นกัน อือหือ แล้วก็เสียงใครร้องเพลง เชฟบะ เชฟบะ สนุกสุดเหวี่ยง ไม่รู้ว่ามี FC มา ทุกสารทิศอะ FC มาจากทุกสารทิศ ก็สมศักดิ์ศรีอะศูนย์หน้าสาวน้อย สมศักดิ์ศรีสาวน้อยเพชรบ้านแพงอะ ก็มาเซอร์ไพรส์มาให้กำลังใจ ทุกคนบางทีก็นึกว่าไม่ได้มาก็มาเซอร์ไพรส์ ฝากดูคลิปด้วยนะจ๊ะ แม่รันก็ บางทีไม่ได้ขึ้นไลฟ์ เผลอๆพรุ่งนี้ไม่รู้จะได้ขึ้นไลฟ์หรือเปล่าเนี่ย วันจันทร์อีกเนี่ยพรุ่งนี้ไม่ได้ขึ้นไลฟ์วันจันทร์ก็ไม่ได้ขึ้นไลฟ์เพราะอะไรรู้ไหมไปหาหมอจ้ะ เช็คร่างกาย โอ้โหสวยงามมากเลยไหมคะ ดอก กลางคืนเนี่ยเขาเรียกดอกอะไรเนี่ย พี่รันอยากให้ชมบรรยากาศอะ ประเทศญี่ปุ่นนะเห็นไหมล่ะ เห็นไหม แม่รันก็ให้ส่องให้ดู ไปให้กำลังใจกันเยอะๆนะ เนี่ย ดอกสวยไหม สวยใช่ไหม ตามสองข้างทาง เนี่ย สมศักดิ์ศรีสาวน้อยสมศักดิ์ศรีศูนย์หน้าสาวน้อย นะคะ อุ๋งอิง สาวน้อยเพชรบ้านแพง อลังการงานสร้างมาก นี่ สวยมากเลย ดอก ไปให้กำลังใจลูกสาวเรารอลุ้นมาลัย แล้วก็จะได้เห็นมาลัยล้านลูกสาว ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ สมศักดิ์ศรีสาวน้อยค่ะสมศักดิ์ศรีปิดวงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงโจยูเวนินแล้วก็อุ๋งอิงศูนย์หน้าของสาวน้อยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะคะยังไงเจอกันนะคะขอบคุณมากค่ะฝากดูคลิปด้วย